เออ เอ้า เย็นหรือยัง เย็นแล้ว ไป ดูซิว่าวันนี้เราจะพาน้ำมนต์มากินข้าวที่ไหนนะ ฮะ น้ำมนต์วันนี้เรามากินข้าวที่ไหนนะลูก
วัด
มาเที่ยวก่อนใช่ไหม พาน้ำมนต์มากินข้าวนอกบ้านใช่ไหมลูก ที่ไหนนะวันนี้ มาเที่ยววัดใช่ไหม ค่ะ
ค่ะ
โอเค
นี่ก็ดีนะ
อ๋อ ฮะ เห็นยัง เอาเลย เห็นอะไรมั่งอะ เห็นอะไรบ้าง ว้าว ว้าวอะไรอะ ข้างในมีอะไร ฮะ ฮะ มีอะไรลูก ว้าวมีควายกับเป็ด ว้าว นี่ตัวอะไรเอ่ย อะไรคะ เจออะไรลูก โอ้ เอาเอาเอาไปใส่สิไปใส่ย่ามเลยลูก ถ่ายเลยไปลูกลูกเก่ง มาไปไป ว้าวเอาไป ถึงไหม ใส่ให้น้าดิ ส่งให้น้าดิถึง ถึงนี่ลูกเอื้อบเอื้อมมา ถึงไหมคะเอาถึง
กลัว
ถึง เอาถึง
ไม่หนูกลัว
อ่ะ มาใส่ นะ เออ ค่ะ ค่ะไป ทำบุญหน่อยค่ะเร็วใส่ที่ถึงไหมคะใส่ที่ถึงไหม อาถึงไหมคะ ถึงไหมลูก เอาที่ใส่ที่ลูก เร็ว เอาที่อ่ะไป ไปที่ถึงไหมถึงไหมเอาเอาเอาเอื้อมหนึ่งสองหนึ่งสอง อึ๊บกิ้วหนึ่งสองเตรียมเตรียมเตรียมมาหนึ่งสองเอาดิหนึ่งสอง อึ๊บ หนึ่ง ไม่ถึงไปเดินไป
คุณพ่อคะ
ครับ
ก็อยากจะดา
อ๋อไปดูกระต่ายข้างนอกหรือว่ากระต่ายตรงนู้นนะ
นี่นะ
นั่นไงอ๋อนี่พี่วัว
เหมือนของพี่โมอ่ะ
ว้า
ขออันนี้ก่อน เอ้าเอาบอกว่าให้เรา
มา
ให้ดูหล่นเนี่ยตรงไหนอ่ะ
มา
พ่อ หนูไม่ถึง
มาไหนดูดิไหนดูต่ายสิลูก ต่ายพูดไหมคะ ไหนดูต่ายสิเอาหยอดเลย อ้าว ไม่เห็นพูดเลย ฮะ เออไม่เห็นขยับเลย ค่ะเอามามามาอ่าได้แล้ว
ออกได้ไหม
ได้ค่ะมานี่มานี่ มานี่กันแล้วมาลอย ขอให้หนูมีสุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บด้วยเถอะ ค่ะ อ่าอันนี้เสร็จแล้วเลย ค่ะ
พ่อเดี๋ยวบุญไปหาบุญ
ใช่
บายบาย
อืม ไปให้
พ่อ
ฮะ
แต่มันเดี่ยวแล้ว
โอเคไป
พ่อค่ะ
อะไรอ่ะ
ลม พ่อมีอะไรอ่ะ
อันนี้กระทงเมื่อกี้ไง ที่
พ่อหนูอยากให้หานนี้
นี่ไปไปให้อาหารเม็ดให้ปลาไป เดินไป เลี้ยวขวาด้านนี้ครับ
พ่อตัวอะไรเนี่ย
ไหนตัวอะไรอ่ะอ๋ออันนี้อีกาลูก อีกา อ่า อ่า มันร้องดิมันร้องไงอ่าอ่า ฮะฮะร้องไงนะ เอออ่ะไป น้ำท่วมเลย อ่ะเดินมาดีๆ เดินมาดูพ่ออ่ะเดินมาตรงๆนะคะ ว้าวน้ำ มาเดินมาเดินมา ไปแล้วไปกดอาหารปลาให้อาหารปลาเลย ว้าวน้ำเยอะมากเลย นี่ก่อนสิลูก อ้าวกดอาหารลูกเอาเอาถังใส่เลยเอาถังใส่เลยค่ะค่ะหยัดถังเข้าไป เอาถังเข้าไปเออเอาหยอดเหรียญ นั่น เห็นไหม เฮ้ยอย่าอยู่ใกล้ลูกเหม็นไอมันออกมา นั่น ว้าว เต็มหรือยังเอ่ยยังไม่ตัดเลย
หมดแล้ว
อ้าวยกถังมาถือดีๆนะคะ อึ๊บถือหูหิ้ว มาเดินมา เดินไปลูก ไป อ่า
พ่อเรือ
ฮะ ไหนว้าว อืมเอานั่งตรงนี้ นั่งตรงนี้ตักโยน ตักโยนให้ปลาเลยโหน้ำเยอะมาก เดินไป ค่ะ นั่นไงมีปลาแล้วเอาตักโยนอีก ข้างล่างนี่ลูกข้างล่าง เออ
พ่อ
ค่ะ
ตอนนี้ มันแรงมาก
อืม
หาแกะ
อ่าโอเค เร็วให้อาหารปลาเร็วเดี๋ยวจะได้กินข้าวกัน หาเรื่องกินข้าวนอกบ้านเนาะหิวหรือยังคะ
พ่อหาหนูไปเล่นหนังเล่นได้ไหม
คะ เออเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวเขาไปเล่นหนังเล่นนะ
อ่ะ
อ่ะ
มันใกล้หมดแล้วว่ะ
เดี๋ยวต้องกินข้าวแล้วทำการบ้านก่อนลูก เอาลงข้างล่างดิลงข้างล่างครับ เออ
เฮ้ยบาไปนู่นเลย
หา
พ่อบาไปนู่นแล้วไม่หา
โล น้ำมันแรงเนาะ น้ำมันแรงอะ
ทำไม บาทำไมมันท่วมมา
ไม่ใช่บ่อปลาลูกน้ำ น้ำมันน้ำมันแรง
ไม่ใช่ตรงนี้
น้ำมันท่วม
พ่อที่หนู เดินอยู่อ่ะ
อืม
โหทำไมมันท่วมอ่ะ
อืมฝนตกน้ำเยอะไงลูก
อ๋อมันฝนตกบอกแล้วไม่ใช่เขาบอกว่าไปทางนู้น
คะ อ๋อค่ะ
พ่อพาน้องบนทำผิดนี่
อ๋อ เอาโยน
ก็
ซ้ำ โอ้ป่าอ้วนอุ้ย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 
บ๊ายบาย
อุ้ยอุ้ย
ตัวเด็ก
อืม อึ๊บ อืมอ๋อ
บ๊ายบา ย มันลื่นนะเนี่ยนะมันแรง
อืมน้ำมันแรง
มันมันลื่นเนี่ย
ปลามันไหล
ไปไหนเลย
เออมันไหลตามน้ำเลย
เฮ้ยตัวเล็ก
ไม่เล็กกับลูกตัวใหญ่
อะไรลูกเกียหนูเห็น
อ๋อ อึ๊บ อ่า
เห็นไหมตัวใหญ่
อืมใช่
กับตัวเล็กจิ๋ว
ใช่แล้วเอามุ้งกินข้าวเลยลูก มา กินข้าวก่อนนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อพาไปเล่นสนามเล่นลูกมาเล่นเลยลูกครับอืม ค่ะโอ้พามาเที่ยวแล้วก็ยังไม่อยากจะกินข้าวอืมโอเค ได้แล้วได้แล้ว โอ้เจอหนามเด็กเล่นเลย เปียกไหมคะมือปัดออกสิจะขี่ช้างโอ้โหแดดลูกแดดเปรี้ยงเลย อะไรอันนี้ตัวอะไรคะ อะไรนะสีฮอดอ๋อขึ้นด้านในค่ะขึ้นข้างในอ่ะโอเค โอ้โหอ่ะ เอา นั่นพาข้างใน จะกินข้าวกินปลาไม่ค่อยอยากแล้ว เห็นสนามเด็กเล่นอยากเล่นโอเคเอาพ่อหมุนให้อ่ะ อ้าวมาแล้ว สีฮอด ม้าน้ำ
น้ำ
อืม เอาไป
อ่าบุญบุญ
สีฮอด เอา เอาขึ้นตัวไหนอีกอะอยากนั่งตัวไหนคะนั่งดีสิลูก ขา จะเล่นจะเล่นสไลเดอร์อ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนให้พ่อหยุดก่อนค่ะอย่าเพิ่งลง อ้าว อ้าวมาปีนขึ้นมา เอาเอาสไลเดอร์ด้านนี้เปียกไหม ว้าว เอาขึ้นบันไดขึ้นบันไดค่ะลูก อย่าไปขึ้นตรงสไลเดอร์ อ่าฮะ อันไหนมานี่ เอามา เอามา อ่าฮะ ว้าว ฟิว อ่าฮะความสุขเล็กๆอ่ะโอ้โห โอ้โหโอ้โหอันนี้ตัวอะไรลูก นี่ตัวอะไรพ่อดูไม่ออกยีราฟหรือเปล่าลูก อ๋อมันเป็น baby อ่ะ baby นี่ ยีราฟ baby เอาโยกโยกครับ ไปตรงไหนต่อเร็ว ไปไหนต่ออีกคะ โอ้โหตรงนี้มีหุ่นเหล็กเยอะแยะเลย เป็นสนาม เด็กเล่นนี่เป็นสนามพักผ่อนของ ของทางวัดที่เขาจัดไว้ให้เด็กๆค่ะ อ่ามีพวกหุ่นเหล็กด้วยเยอะแยะเลย ครับ อ่า ไปแล้ววิ่งกลับกลับอามาวิ่งกลับกลับอ่าโอ้โหมาวิ่งไวเลยว้าวว้าวว้าว <laughs> หนุกไหม กลัวไหม อ้าวไม่ เออ <laughs> ยังไงนะขี่ม้ายังไงนะ นี่เลยเหรอ ขี่ม้าต้องเป็นคาร์บอยใช่ไหม ใช่ไหมลูก ขี่ม้าต้องเป็นคาร์บอยใช่ไหม
ใช่หนูก็หนูจะอยู่ที่หอ
อ๋อ
หาที่หอก็อยู่แบบนี้
อ่าซีฮอดมันร้อนไปลูก
ยายก็อยู่แบบ
ครับ
หอน
ตรงซีฮอดมันร้อนไปลูก เย็นหรือยัง เย็นแล้ว อ่าฮะ โอ้โห